ก็จบไปแบบไม่มีสกอร์นะฮะ คู่ห้าทุ่มครึ่งปรากฏว่าแมนยูบุกไปเสมอกับเชลซี ศูนย์ศูนย์ แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับผมก็ ต้องอันนี้คือตอบจากฐานะแฟนแมนยูแฟนผีคนหนึ่งเลยผมผมโอเคนะกับแมนยูในค่ำคืนวันนี้โอ้โหคือแบบยอมใจนักเตะทุกคนเลย <laughs> มึงวิ่งสู้ฟัดมากๆเลยนะเออก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งแต้มที่เอ่อถึงแม้ว่าจริงๆอ่ะถ้าแพ้วันนี้นะผมก็จะไม่เสียดายเลยเพราะว่านานๆจะเห็นนักเตะแมนยูคือแบบวิ่งแบบวิ่งแบบนี้คือผมว่าเล่นแบบนี้มันค่อนข้างได้ใจนะครับผมอ่ะมาทวนตัวผู้เล่นที่โซชาส่งลงสนามนิดนึงนะฮะในครึ่งแรกเนี่ย เอ่อก็ใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง มี เด เค อาร์ เป็นโกฮะซ้ายชอขวาวันวิซาก้าแล้วก็ลินเดเลิฟจับคู่กับแม็กควายใช้เฟสกับแม็กคอมเนี่ยยืนคู่กันมีบูโน่เป็น playmaker ซ้ายเป็นไอ้นี่ ซ้ายเนี่ยพอเล่นไปเนี่ยซ้ายเป็นแรดฟอร์ดขวาเจมแล้วก็หน้าเป้าเป็นกรีนวูดนะฮะเกมในครึ่งแรกเนี่ยเอ่อเชลซีเนี่ยครองบอลได้ในช่วงต้นเกมแป๊บหนึ่งครับอาจากนั้นก็คือเป็นแมนยูที่ pressing ใส่ เชลซีซะเยอะนะแล้วก็เจ้าบ้านเนี่ยจะใช้โอกาสในการสวนกลับซะมากกว่านะ ก็ โอกาสในครึ่งแรกของทั้งคู่เนี่ยยิงตรงกรอบเนี่ยก็มีไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าเกมมันจะไปแลกกันซะตรงกลางสนามซะมากกว่าฮะโดยที่แมนยูครองบอลได้ก็ถือว่าบุกในแดนเชลซีได้ เป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียวฮะแต่ว่าก็ยังโดนเกมรับของเชลซีที่ปฏิเสธไว้ได้ฮะใกล้เคียงสุดของแมนยูในครึ่งแรกก็ลูกยิงของแรดฟอร์ดนั่นแหละที่ฟรีคิกไปโดนไอ้เจ้าเมนดี้ปัดออกมาได้ครับส่วนทั้งฝั่ง เชลซีเวลาโต้กลับมาเนี่ยก็มักจะ คือแบบยิงไม่ตรงกรอบนะมันก็ยิงเฉียวไปเฉียวมาครึ่งแรกก็เลยจบที่ศูนย์ศูนย์ครึ่งหลังมาเนี่ยประมาณสักสิบ สิบกว่านาทีแรกเนี่ยของครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหเชลซีนี่ขึงขึงบอลบุกนะแล้วก็คือเหมือนนักเตะแมนยูก็คือผ่อนเกมลงนิดนึงนะแต่ว่า คือ เชลซีเนี่ยโอกาสมีไหมมีนะที่ใกล้เคียงสุดในต้นครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ผมจำไม่ได้แล้วใครยิงวะเออเป็นเมสันเมาส์หรือใครยิงเนี่ยแหละที่ยิงไปแล้วแบบไปโดนไอ้เนี่ยเดเกียแม่งใช้มือปัดอะคือแบบโอ้โหผมนี่แบบเฮ้ยใจหายเลยคือมันเป็นจังหวะที่เชลซีบุกขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็พอ เอ่อจำไม่ได้แล้วว่าใครยิงไปโดนไอ้เดเกอาแบบ super save แบบปัดมือเดียวแล้วบอลออกมาปุ๊บอีกคนนึงกำลังจะซ้ำไม่แน่ใจว่าเป็นลีเจหรือเปล่าปรากฏว่าลูกชอแม่งวิ่งเข้ามาบล็อกได้อีกทีนึงโอ้บอกจังหวะนั้นแบบ ใจตกไปอยู่ตะตุ่มนึกว่าโดนแล้วนะฮะและหลังจากนั้นก็คือก็เป็นแมนยูที่ครองเกม pressing ใส่ทาง เชลซีเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่ามันดูไม่ดุดันเท่าครึ่งแรกผมคือแบบดูได้ชัดเจนแล้วโอ้โหนักเตะแมนยูมึงวิ่งขนาดนี้คือแบบแรงมึงไม่หมดได้ไงสุดท้ายมันก็เริ่มแบบแรงหมดผมเห็นเลยว่าแบบบรูโน่แม่งเริ่มแรงหมดเดนเจวิ่งไม่ไหวอะไรเงี้ยคือแบบแม่งเห็นคือแบบสงสารนักเตะคือแบบแม่งเต็มที่จริงๆนะก็ คือเชลซีก็มีโอกาสฮะแต่ว่า อย่างที่บอกมีโอกาสครั้งหนึ่งที่โดนเดอาเซฟไปได้แล้วก็มีที่โต้กลับมาเมสันเมาส์พาบอลล่าเข้าไปแล้วก็ สุดท้ายแล้วโดนไอ้เจ้าสกอตแม็กโทมิเนที่วิ่งตามมาบล็อกเอาไว้ได้ฮะหลังจากนั้นเชลซีเนี่ยมีโอกาสโยน สองสาม ครั้งจากไอ้เจ้าลีสเจมครับเข้าไปในกรอบเขตโทษนะแต่ว่ามันเฉียวไปเฉียวมาฮะส่วนแมนยูก็มีโอกาสหลายครั้งเหมือนกันนะฮะผมจำไม่ค่อยได้แล้วคือแบบมันมันแบบเพลินจัดจนแบบเออลืมจำนะครับผมก็มีลูกที่แม็กโทมิเนที่ยิงสวนเข้าไปแล้วก็ไปติดเมนดี้นะฮะเดี๋ยวในเจมวันนี้ก็เล่นดีนะคือขยันวิ่งไล่บอลแล้วก็เอ่อเวลาบอลไปที่เจมเนี่ยหาโอกาสเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษได้หลายครั้งมีลูกนึงเปิดเข้ามาแล้วก็เมนดี้รับปลิ้นครับโอ้โหบอลนี่แบบปลิ้นออกมาดีที่ไม่มีนักเตะแมนยูอยู่ใกล้ไม่งั้นนี่โดนชาร์จเข้าไปแล้วฮะแล้วก็ในช่วงท้ายเกมที่เชลซีเขาบุกแมนยูแล้วแมนยูแม่งสวนกลับมาที่อ่าไอ้เจ้าอะไรนะ จากจากลูกฟรีคิกของเชลซีแล้วแมนยูสวนกลับมา วันวิซาก้าจ่ายเฟสแล้วเฟสออกให้สกอตแม็กโทมิเนขึ้นไปทางขวาแหมเสียดายจ่ายมาติดนิดนึงแล้วก็พอเดนเนเจมจ่ายเข้าไปอีกครั้งก็ติดนะฮะก็ถือว่า แมนยูวันนี้ ก็ทำได้ดีพอสมควรในการบุกมาแบ่งแต้มเชลซีนะลูกเกมไม่ได้เป็นรองเจ้าถิ่นเลยนะถือว่าการเล่น pressing ของแมนยูเนี่ยคือถ้า ถ้าเล่นแบบนี้กับทีม ไม่จำเป็นต้องเป็นทีม top six ก็ได้เป็นทีมที่อยู่ท้ายตารางไอ้ที่แบบมึงหลุดเสมอมาอย่างเช่นแพ้เชฟยูอย่างนี้วันที่แบบเสมอเวสต์บอมอย่างนี้ถ้าแมนยูแม่งเล่นแบบแบบลุยแหลกแบบนี้นะผมว่าโอ้โหแมนยูแม่งชนะไปแล้วอ่ะเออแต่ก็อย่างที่บอก เอ่อวันนี้มีโอกาสยิงก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยฮะถือว่าเป็นเกมศูนย์ศูนย์ที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมในมุมมองของผมเองนะฮะก็สถิติหลังเกมนะเชลซีเนี่ยยิงเข้ากรอบไปห้าครั้งแมนยูยิงเข้ากรอบสามครั้งฮะเชลซี โอกาสยิงทั้งหมดเนี่ยสิบหกแมนยูโอกาสยิงทั้งหมดสิบนะแต่ว่าเชลซีจะเน้นยิงทิ้งยิงขว้างซะมากกว่านะ และผมชอบช็อตหนึ่งที่มันมีช็อตหนึ่งที่เฟร็ดแม่งปั่นบอลด้วยขวาแล้วแบบบอลเฉี่ยวเสาออกไปโอ้โห กล้องจับมาที่หน้าของโซชานี่เออแม่งให้กำลังใจนักเตะได้ค่อนข้างดีนะผมถือว่าเออบรรยากาศในทีมของแมนยูดูแล้วน่าจะยังค่อนข้างโอเคพอสมควรเลยทีเดียวแหละ ไปดูตารางคะแนนนิดนึงนะครับหลังจากที่แมนยูเสมอกับเชลซีไปนะแล้วก็คู่หัวค่ำเนี่ย เลสเตอร์แพ้อาร์เซนอล หนึ่งสาม สเปอร์ถล่มอ่าเบอร์ลี่ไป สี่ศูนย์ นะตอนนี้ แมนซิตี้ก็นำไปที่หนึ่งมีหกสิบสองคะแนนทิ้งห่างแมนยูอันดับสองเนี่ยไปสิบสองคะแนนแล้วนะฮะแมนยูมีอยู่แค่ห้าสิบคะแนนนั่นหมายความว่าต่อให้แมนซิตี้แม่งแพ้อีกสี่เกมแมนยูก็ทำได้แมนยูก็ต้องชนะรวดอีกสี่เกมนะถึงจะทำแต้มเท่ากับแมนซิตี้อีกครั้งหนึ่งนะบอกเลยว่าโอ้โห ใสๆครับแมนซิตี้มีโอกาสคว้าแชมป์ค่อนข้างสูงนะส่วนแมนยูก็ต้องไปลุ้นติด top four แล้วกันตอนนี้อยู่ที่สองนะมีห้าสิบเลสเตอร์แพ้ไปอยู่ที่สามมีสี่สิบเก้าคะแนนก็ยังถือว่าไม่เสียหายเพราะว่าแมนยูก็เสมอเชลซีไปตัดแต้มกันเองนะเวสต์แฮมที่แพ้ไปเมื่อวานก็ยังอยู่ที่สี่ครับมีสี่สิบห้าคะแนนเชลซีวันนี้ได้มาอีกหนึ่งแต้มก็ มีเพิ่มเป็นสี่สิบสี่ก็อยู่ที่ห้าเหมือนเดิมฮะ ส่วนที่หกตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลที่เดี๋ยวจะลงเตะตอนประมาณเนี่ยตี ตีสองสิบห้านาทีเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยนะครับผมก็ ถ้าลิเวอร์พูลชนะได้ก็จะทำแต้มไล่จี้เชลซีเหลืออยู่แค่หนึ่งคะแนนฮะแต่ว่าจะยังไม่แซงนะนะครับผมแล้วก็ที่เจ็ดก็เป็นเอเวอร์ตันทีมร่วมเมืองเชลซีเอ่อทีมร่วมเมืองลิเวอร์พูลนั่นแหละที่มีสี่สิบคะแนนเท่ากันแต่ว่าเอเวอร์ตันนี่เตะน้อยกว่าชาวบ้านเขาอยู่ถึงสองเกมด้วยกันนะครับผมสเปอร์เอ่อตอนนี้ ก็อยู่ที่แปดครับมีสามสิบเก้าคะแนนเท่ากับวิลล่านะครับผมก็ถือว่าการลุ้น top four ค่อนข้างจะเปิดกว้างนะครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของแมนยูไนเต็ดก็จะเป็นเกมกลางสัปดาห์นะครับในคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสนะฮะตอนประมาณสักตีสามสิบห้านาที แมนยูจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซทีมที่แม่งยัดเยียด ความปราชัยให้กับผีแดงตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลครับก็เป็นโอกาสดีที่แมนยูจะบุกไปถอนแค้นคืนนะส่วนเชลซีบอกเลยว่าหนักนะครับผมเพราะว่านัดหน้า จะเตะในคืนวัน พฤหัสต่อเช้าวันศุกร์นะฮะตอนตีสามสิบห้านาทีก็จะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะฮะจะเป็นการตัดแต้มกันโดยตรงของ ทีมที่ลุ้น top four เลยนะครับอืม วันนี้ บอกตรงๆว่านักเตะหลายๆคนที่ผมดูของแมนยูนะคือผมประทับใจทั้งทีมนะเพราะว่าแม่งวิ่งสู้ฟัดกันทั้งทีมนะ เดเกอาเนี่ยถ้าไม่นับจังหวะที่แม่งเตะ เตะพลาดที่ไปเข้าเท้าโอลิเวียชีรูในครึ่งหลังนะยังดีที่ชีรูแม่งยิงลั่นออกไปไม่ดีนะนอกนั้นนี่เดเกอาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะจังหวะที่เซฟด้วยมือขวานะทำได้ดีเลย ส่วนกองหลังวันนี้โอ้โหโอเคนะวันบิซาก้าลูกชอเนี่ยเติมเกมลุกก็ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ดันสูงเพื่อที่จะตัดเพื่อที่จะ ยัน วิงแบ็กของฝั่งเชลซีไม่ให้เติมขึ้นมามากทำได้ค่อนข้างดีลินเดเลิฟกับแม็กไวร์ไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมว่าทำได้เยี่ยม กองกลางโอ้โหวันนี้เฟร็ดโอ้โหมึงเป็นมึงเป็นคนที่แบบได้ใจมากเลยคือแบบแม่งวิ่งสู้ฟัดแล้วก็เป็นนักเตะที่คอยช่วยตัดเกมคอยไล่บอลนะครับผมเอ่อทำได้ดีมากๆนะเฟร็ดเนี่ยแม็กทอมแม็กทอมเนี่ยมีมีตินิดนึงก็คือจังหวะที่จะพลิกบอลบางทีแบบพลิกไปแล้วไปเข้าทางของนักเตะเชลซีนอกนั้นถือว่าโอเคนะ ส่วนนักเตะคนอื่นๆบรูโน่วันนี้ดูไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ดูเหมือนจะหมดแรงยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานอ่าแรชฟอร์ดก็มีวูบวาบบ้างและอีกคนหนึ่งที่ต้องชมก็คือเดนเนอร์เจมส์ครับวันนี้ชอบมากๆเลยเจมส์เนี่ยหนึ่งคือขยันไล่บอลนะแล้วก็มีประโยชน์กับทีมมากๆเวลาทีมที่ อ่าเวลาทีมต้องการลูก pressing นะแล้วเวลาหลังๆเนี่ยเจมส์เวลาได้บอลเนี่ย หนึ่งคือมักจะพาบอลไปได้ถึงริมเส้นนะแล้วก็สามารถที่จะเปิดตบกลับเข้ามาถึงกรอบเขตโทษได้ถือว่าพัฒนาได้ เยอะมากๆเลยทีเดียวนะส่วนกรีนวูดก็ตามมาตรฐานไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมากมายนะครับผม คุณวิวัฒน์บอกว่าอ๋อเล่นมาสิบตัวตอนถอดไม้เขียวออกก็กรีนวูดหมดแรงครับก็เลยส่งมาซิยาวลงมาแทนกองเต้นัดนี้ถือว่าทำได้ดีนะช่วยตัดเกม ในแดนกลางได้หลายจังหวะเลย เบอร์เก้าเอาลงมาทำไมก็ตามเกมครับเพราะว่ากรีนวูดหมดแรงเนาะ แมนยูมีกองหน้าที่ไม่มีไม่มีราศีเลยบางทีก็นึกถึงเอดิสันคาวานี่นะถ้ามีคาวานี่มาโอ้โหจังหวะ การเข้าฮอสเนี่ยน่าจะดูมีอันตรายมากกว่านี้นะ คุณก็บอกว่ามันจะโดนเลสเตอร์แซงทั้งสองทีมแหละอืมหมายถึงอันไหนเอ่ยเลสเตอร์วันนี้ก็แพ้คาบ้านไปนะครับผมก็เลสเตอร์เริ่มแผ่วสองเกมล่าสุดตกรอบยูโรป้าแล้วก็ยังมาแพ้อาร์เซนอลคาบ้านอีกนะฮะคุณดอนบอกว่านัดกลางสัปดาห์ต้องเอาชนะให้ได้ครับนัดต่อไปค่อยตัดแต้มแมนซิตี้อ่า ลูกแฮนด์บอลก็ไม่ให้ลูกโทษอืม <laughs> ก็ตามนั้นแหละ เอ่อถ้าไม่ได้แชมป์ลีกก็เอายูโรป้าเอฟเอคัพสองถ้วยนี้คือความหวังครับ เอาใหม่อ่ะก็ถือว่าวันนี้ได้ใจนะสำหรับนักเตะแมนยูไนเต็ด สำหรับในมุมมองของผมเองนะครับผมเพื่อนๆคนอื่นรู้สึกยังไงกับแมนยูผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าถามตัวเองผมว่าโอเคกับแมนยูในค่ำคืนวันนี้เลยโอเคครับผมประมาณนี้แหละไปนอนกันดีกว่าโคตรง่วงเลย <laughs> นี่เกือบตีสองแล้วแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ช่วงเช้านะสวัสดีครับ